kinemaster ทำให้หน่วยความจำเครื่องเต็มเร็ว จริงเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ East Channel นะครับ กับเทคนิคเรื่อง ไอ ที ความรู้ดีๆ มีสาระนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับว่า kinemaster เนี่ยมันทำให้หน่วยความจำเครื่องโทรศัพท์ของเราเนี่ยเต็มเร็วจริงหรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือว่า ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้งานของเราด้วยนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆที่ทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับ การพากย์เสียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ไมค์เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ บางคนที่แบบว่าทำคลิปพากย์เสียงนะครับ มีคลิปอยู่แล้วแบบเนี้ย แล้วใช้ไมค์ตัวเนี้ยในการอัดเสียงเพิ่มเข้าไป ซึ่งเสียงตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากดบันทึกเข้าไปเนี่ย มันจะไปเก็บไว้ในไฟล์สถานที่เก็บไฟล์ของตัวแอป kinemaster ในระบบเนี่ยนะครับ มันจะไม่ออกมาโชว์ในอัลบั้มนะครับ มันจะไปเก็บไว้ ซึ่งเราต้องเข้าไปลบเอง ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นการสะสมนะครับ สมมุติว่าไม่ได้ทำแค่คลิปเดียว ทำเป็น หลายร้อยคลิปอะไรพวกนี้มันก็จะไปสะสมทำให้เครื่องเต็มได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ แหล่งที่มาที่ทำให้เต็มก็จะเป็นนอกจากการใช้ไมค์อัดเสียงแล้วก็อาจจะเป็นการอัดภาพวิดีโอเพิ่มจากเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับเนี่ย วงให้ดูตัวกลางแดงๆเนี่ยนะครับเนี่ยกดเข้ามามันก็จะให้เลือก แหล่งนะครับ ก็จะเป็น วงให้ดูนะครับเนี่ยจะเป็นเนี้ยตัวนี้ก็คือการถ่ายภาพนะครับ แล้วนี่ก็เป็นการ บันทึกวิดีโอนะครับ พวกเนี้ยเวลาบันทึกไปแล้วเนี่ยมันจะมาขึ้น layer เพิ่มเติม ด้านล่างนะครับ ถัดๆมาเนี่ยจะเป็นคลิปเสียง หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะมาขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นการ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเต็มนะครับ ก็ตัวโปรแกรมตัวแอปเนี่ยมันก็จะมาขึ้น track ในนี้แล้ว ไอ้ track ต่างๆนะครับ จะเป็นสมมุติเป็น track เสียงอย่างเงี้ย มันจะมาขึ้นเติมตรงเนี้ย สมมติเราอัดไปเรื่อยอ่ะต่อไปอีกอย่างเงี้ย หรือว่าอีก layer หนึ่งด้านล่างอย่างเงี้ย เออมันก็จะเป็นแบบ เก็บไว้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเต็มได้นะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการไป ลบไฟล์ตรงนั้นน่ะ ออกนะครับ จะได้มีพื้นที่ในการทำคลิปวิดีโอเพิ่มขึ้นนะครับ มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วิธีการลบนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ ไฟล์ของฉันนะครับ My File ก็ได้นะครับ หรือว่า ไฟล์ทั้งหมดไฟล์ของฉันแล้วแต่รุ่นของโทรศัพท์เลยนะครับ แล้วแต่นะครับ จะใช้คำไม่เหมือนกันก็เข้ามาเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้มาที่ นี่นะครับ internal storage นะครับ ก็คือว่าพื้นที่จัดเก็บภายในอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ภายในนะครับ ก็เข้ามานะครับ แล้วก็หาไฟล์ระบบนะครับ นี่คือรายชื่อแอปที่เราติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับเนี่ย ให้เราหา kinemaster นะครับ อ่า นี่เจอแล้วนะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ไอ้พวก รูปภาพเนี่ย ไฟล์เสียงอะไรพวกนี้ที่เราอัดผ่าน บันทึกผ่านแอป kinemaster มันก็จะมาเก็บไว้ใน ถ้าเป็นเสียงก็จะเก็บไว้ในนี้ ถ้าเป็นรูปภาพถ่ายภาพก็จะในนี้ อันนี้ก็เป็นวิดีโออยู่ในนี้นะครับ ทีเนี้ย ลบ สมมติยกตัวอย่างไฟล์ไฟล์เสียงพวกเนี้ยเราก็แตะเข้ามานะครับ เนี่ยนั่นก็คือเสียงที่ผมเคยบันทึกไว้นะครับ แล้วเวลาลบเนี่ยก็แตะ สมมติจะแตะอันนึงมันก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกอันนึงเนี่ยก็คือลบแค่อันนี้อันเดียว แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะลบหมดนะครับ ก็แตะตัวนี้ นี่ตัวบนนะครับ ก็นี่ออหมดเลยนะครับ แล้วก็ ลบ กดถังขยะออกไปได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ลบนะ เพราะว่ามันยังอยู่ในโปรเจกต์บางโปรเจกต์ของผมอยู่ที่ใช้บันทึกเสียงอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็กดออกไปนะครับ อ่า โอเค นี่ก็เป็นการสาธิตวิธีการลบ ข้อมูลที่เราบันทึกผ่านแอป แล้วมันบันทึกอยู่ในพวกนี้ทำให้เต็มนะครับ เป็นไฟล์ระบบพื้นที่จัดเก็บของ อ่า kinemaster ในระบบ Android นะครับ มันจะมาสะสมอยู่ในนี้นะครับ ทำให้เต็มเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วต้องมา คอยลบนะครับ <laughs> อย่างอย่างของผมเองเนี่ยก็คือว่า ไม่ได้ลบทันที บางทีก็ทำสัก สิบยี่สิบ คลิปเงี้ย แล้วค่อยเข้ามาลบนะครับ เพราะว่าถ้ารู้สึกว่า อัดวิดีโอไปหรือว่าถ่ายรูปไปแล้วรู้สึกว่ามัน ใกล้เต็มนะครับ ก็ต้องมาลบ สังเกตยังไงนะครับ เวลาใกล้เต็มเนี่ย มันในอัลบั้มก็จะแจ้งเตือนว่าใช้พื้นที่ไปเกือบจะเกือบจะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะเตือนนะครับ จะแล้วแต่นะครับ ก็บางทีก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มที่จะแจ้งเตือนแล้วนะครับ หรือว่าบางทีก็จะสังเกตได้ว่า มาบันทึกไม่ค่อยเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าอืดมากๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่ง อ่ะ เกือบลืมนะครับ วิธีสังเกตนะ เวลาเข้าแอป kinemaster แล้วเนี่ย บางทีมันจะ เวลาเราเพลย์ เรา เราเล่นคลิปที่เรากำลังตัดเนี่ย มันจะเลื่อนไปปื๊ดแล้วมันจะเหมือนภาพค้างแล้วเสียงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย เริ่ม เริ่มมีแล้วนะครับ อ่า นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องเข้ามาลบ เพราะว่ามันจะเต็ม เรื่อยๆนะครับ ก็ต้องลองเข้ามาลบดูนะครับ อันไหนที่ เนี่ย อันไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้จำเป็นก็เลือกลบได้นะครับ เนี่ยสมมุติว่าอันแรกอันนี้อันนี้แล้วก็มาเงี้ยเราเลือกลบได้นะครับ อันไหนที่จำเป็นอยู่ก็ยังไม่ต้องลบนะครับ ลบแค่พอที่มันจะมีพื้นที่ว่าง ให้เราได้ใช้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึง audio อย่างเดียวนะ ก็จะอาจจะเป็นวิดีโอนะครับด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ลองไป ใช้วิธีนี้กันดูนะครับ ก็ช่วยได้มากพอสมควรเลยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อยู่เสมอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ